นายกโค
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับ
วิด คนละเข็มมันเลยมาตู่มานายกโค
CBR150R นะครับผม
วิด คนละเข็มมันเลยมาตู่มานายกโค
ตัวใหม่
วิด
แล้วอยู่กับของแต่ง
คนละเข็มมันเลยมาตู่มานายกโค
ถูกๆ
วิดนายกโค
สติ๊กเกอร์ตาไฟเขี้ยวกุดนะครับ
วิด คนละเข็มมันเลยมาตู่มาเส้นในวัดกับกูเลยป้องมาทำมันนั่นในเข้ามาคนละเข็มมาคนละรูอันนี้ที่ไหนว่ากระจอกเข้ามาสักเข็มมาเลยมาดูไม่ได้บอกเลยว่าไม่ดีแต่อย่ามาทำเป็นโลกการ์ตูนเดี๋ยวกูยิงกับบาลเลยคนละทีที่การเราแต่ก็รัฐมนตรีทักคณะไปตีกะหรี่พวกกูระวังจะดีป้องกันทุกกรณีทั้งปฏิพีแต่บารมีเอาบอจะมามาเรื่องเล่นหลังอย่างกับเป็นน้ำมันจระบีคนไปเดือดไปร้อนมาทำให้ตัวมึงเสือกไปย้อนและถอนและด่าพ่อแม่พี่น้องกูอย่าไปช้อนนะมาแล้วทุกเดือนคอนสภาไม่เคยมาถามมาถ่ายอดีตได้เข้ามาฟ้องอะไรก็มอบอะไรก็มอบอะไรเข้ามาพวกมึงไม่ใช่พวกกำแพงลวดสนามมึงเอาภาษีพวกกูมาตั้งกับผู้ที่เข้ามาเดินอยู่บนสะพานดีๆมึงเอามากันแล้วพวกกูถามอะไรป้องกันชายแดนมึงจะไปเอามามั่งก็มีแต่พวกกะหรี่กับโคโยตี้ที่มึงไปเอามาซ้ำยักยอกรับมอบซัดทอดไม่ผิดสักข้อแค่บอกรักพ่อสลิมรักชอบแต่กูฟักก็พวกกูคับข้องลักลอบสั่งผงซักฟอกมันคือแป้งใช่ใช่ใช่ตลก
ก็มาดูตอนเปิดไฟ แต่ดูยังไงก็เหมือนตาเหี่ยวนะครับ ไม่เห็นเหมือนเขี้ยวกุดเลย ก็ของถูกครับ ต่อไปก็คิ้ว ราคาถูก คาร์บอนหน่อยๆ แล้วก็ เกอร์ กรอบล้อ หมวกกันน็อกของฟรีครับ แล้วก็ ที่ครอบน็อตนะครับไม่ใช่น็อตนะครับ ดูเหมือนน็อตไม่ใช่น็อตนะครับ
โทษ เฮียกันทั้งโคตร
แล้วก็ท่อ
พวกกูมาแล้วเว้ย
ของถูกครับ
ให้นักโทษออกมาเอาตู่ไปขังแทนไม่เลียตีนเสียเดี๋ยวมึงลงถังแดงคอร์รัปชันไม่ผันแปรกะลาในฝันแลนน้ำมันขยันแพงขึ้นบ้านจะขำมึงจอดนี่สยามแซงกินข้าวขยำแกงไม่มีอาหารแท้ไม่เห็นสวรรค์แปรในทุนในผังแปลนมีแค่สองสามแบรนด์เจ้านายขยันแทงเขาติดแต่หนังแคม
ก็กันดีดตรงรุ่นครับ ปรับระดับได้ แล้วก็ ทะเบียนแม่เหล็ก แบบพับได้นะครับ
คนละเข็มมันเลยมาตู่มานายกโค
แล้วก็อยู่กับไฟตาแมว
วิด คนละเข็มมันเลยมาตู่มานายกโค
ถู
วิด
กนะครับ ไฟตาแมว
คนละเข็มมันเลยมาตู่มานายกโค
ก็ลองเปิดดู
เอ้ย
วิดนายกโค
yeah yeah มึงบ่ต้องมาว่าบ่ต้องมาทำบ่ต้องการบ่มาตรฐานลูกอิสระเดินตกกระบะมันน่ารำคาญมึงมันเสร็จสวรรค์เกะกะละล้าน7
ตอนคืนสว่างแสบตาเลยครับ
ปีที่ผ่านมาศาสตร์สัวสันดานเรือดำน่ะมึงซื้อมาเฮ็ดหยังยากเทิงรถถังที่เอาไปยิ่งไผยากหัวสมองมันคิดได้จังใดมึงกินข้าวหรือว่ามึงกินขี้กูนี่บ่ต้องการผู้ใดสิบ่จะได้ก็สร้างโลกสวยคุยไปให้แม่มึงเป็นชูหาง7
ของแต่งไม่มากครับ เพิ่งแต่ง
ปีที่ผ่านมากูบอกเลยว่าอายหมาซาดสัวลูกอีฮัดจะกูสิดามันจะได้นะคนบ่เลี้ยงปลาละมีแต่หมาคิดได้ขายพืชเอากำไรให้พ่อมึงพาเฮ็ด
งบน้อยเราก็หล่อได้ครับ